สวัสดีค่ะ ดิฉันสมจิตสวัฒนไพบูลย์จะขอพาท่านผู้ชมไปพบกับรูปแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งเป็นไปตามโครงการวิจัยและพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ในรูปแบบของการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในช่วงนี้ จะขอนำท่านไปพบกับ รูปแบบที่เราทำการวิจัยและพัฒนาจำนวนสามรูปแบบเป็นเป็นตอนแรกนะคะ ในในรูปแบบที่หนึ่งนะคะจะเป็นรูปแบบของการพัฒนากระบวนการคิดโดยใช้คำถามแบบหมวกหกใบสำหรับรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ใช้คำถามโดยเน้นกระบวนการคิดแบบ ใช้หมวกหกใบนะคะจะมีลักษณะของการที่จัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้นจุดเด่นของการจัดกิจกรรมในในรูปแบบนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนได้ใช้ความคิดโดยมีหมวกนะคะใช้สีของหมวกเป็นสีนำทางหรือพูดง่ายๆว่าเป็นสื่อเพื่อที่จะให้นักเรียนได้คิดตามสีตามลักษณะหรือตาม ข้อตกลงที่เราได้จัดไว้ว่าหมวกสีใดมีความหมายว่าอย่างไร สำหรับสีขาวนะคะก็จะเป็นสีที่เราจะกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกคิดถามคำถามที่นำไปสู่เกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะคะสำหรับสีแดงนะก็จะกระตุ้นให้นักเรียนได้ฝึกสร้างคำถามเพื่อให้แสดงหรือถามเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์หรือเกี่ยวข้องกับข้อมูลที่คุณครูได้จัดไว้ให้นะคะสีเขียวนะคะ สีเขียวก็จะเป็นสีที่กระตุ้นหรือว่าให้นักเรียนเนี่ยนึกถึงว่าจะต้องตั้งคำถามไปในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับคำว่าการเสนอแนะการแสดงความคิดเห็นที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ในด้านของการที่จะแก้ปัญหานะสีเหลืองนะคะก็จะเป็นสีที่กระตุ้นให้นักเรียนได้นึกถึงว่าจะตั้งคำถามไปสู่จุดเด่นหรือจุดเน้นที่สำคัญ ของเหตุการณ์นั้นๆสำหรับสีดำนะคะก็จะช่วยกระตุ้นให้นักเรียนได้ออกแบบการสร้างคำถามไปสู่การ ระบุปัญหาหรือการหาสาเหตุของปัญหานั้นๆและอีกสีหนึ่งก็คือสีฟ้าที่จะพยายามกระตุ้นให้นักเรียนได้หาทาง สร้างคำถามไปสู่การคิดที่จะสรุปหรือจะ ตัดสิน หรือในการที่จะพิจารณาข้อสรุปที่สำคัญสำคัญของการแก้ปัญหานั้นๆ ดังนั้นเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ เห็นถึงรายละเอียดหรือการจัดกิจกรรมได้อย่างชัดเจนดิฉันขออนุญาตเชิญท่านผู้ชมได้พบกับวิดีทัศน์ตามโครงการวิจัยที่ทางคณะทีมงานได้ดำเนินการไว้ขอเรียนเชิญเลยค่ะ
การเรียนรู้แบบการพัฒนากระบวนการคิดด้วยการใช้คำถามหมวกความคิดหกใบเป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้คำถามที่มุ่งพัฒนาการคิดของผู้เรียนให้มีความสามารถด้านทักษะการคิดอย่างมีระบบก่อให้เกิดการกระตุ้นผู้เรียนให้คิดตั้งคำถามและเกิดความสนใจใฝ่รู้คิดหาคำตอบที่ถูกต้อง การตั้งคำถามเป็นการช่วยให้ผู้สอนกระตุ้นให้ผู้เรียนให้คิดเป็นซึ่งมีหลายวิธีการใช้หมวกความคิดหกใบก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจ การใช้รูปแบบหมวกความคิดหกใบคือการใช้สีหมวกได้แก่หมวกสีขาวสีแดงสีเหลืองสีดำสีเขียวและสีฟ้ามาเป็นแนวทางในการตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบ ผู้เรียนสามารถค้นหาคำตอบจากเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้หลายมุมมองและสามารถแสดงบทบาทความคิดตามสีของหมวกที่เลือกสวมอยู่ โดยสีของหมวกมีการกำหนดบทบาทลักษณะคำถามแบ่งแยกดังนี้คือ หมวกสีขาวใช้ถามคำถามที่กระตุ้นให้เสนอข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง หมวกสีแดงใช้คำถามเพื่อให้เกิดการอธิบายความรู้สึกต่อเรื่องราวหรือเหตุการณ์ หมวกสีเหลืองใช้คำถามกระตุ้นให้ค้นหาข้อดีหรือจุดเด่นของข้อมูล หมวกสีดำใช้คำถามที่ระบุสาเหตุของปัญหาความไม่สมบูรณ์ความล้มเหลว หมวกสีเขียวใช้คำถามที่เสนอแนะวิธีแก้ไข การเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่าหรือทางเลือกใหม่ หมวกสีฟ้าใช้คำถามเพื่อการตัดสินใจหรือสรุปข้อมูล เช่น ข้อคิด ความรู้ที่ได้รับ การเรียนรู้ด้วยการใช้คำถามหมวกความคิดหกใบ มีการจัดขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ดังนี้คือ การศึกษาหลักสูตรเพื่อการตรวจสอบความสอดคล้องกับหลักการ จุดมุ่งหมาย มาตรฐานการเรียนรู้ และคำอธิบายรายวิชา การกำหนดจากเทคนิควิธีการสอนและกิจกรรมการสอนที่สอดคล้องกัน โดยเลือกเทคนิคที่มีความหลากหลาย และการสำรวจแหล่งเรียนรู้ โดยครูผู้สอนต้องกำหนดสื่อการเรียนรู้ เครื่องมือวัดผล โดยให้ครอบคลุมทั้งหลักพุทธิพิสัย ทักษะพิสัย จิตพิสัย โดยการประเมินตามสภาพเป็นจริง จากเทคนิคการเรียนรู้ของรูปแบบการเรียนรู้ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ได้มีการนำมาสาธิตการสอนในรายวิชาภาษาไทยของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนประเหลียนผดุงศิษย์จังหวัดตรังเรื่องการอ่านวิเคราะห์บทร้อยกรองหัวข้อสำนึกดีที่ถูกลืมโดยการแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มเรียนกลุ่มละหกคนซึ่งมีการจัดขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่หนึ่งการนำเข้าสู่บทเรียนเป็นขั้นจัดกิจกรรมกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจที่จะเรียนรู้โดยครูผู้สอนจะให้แต่ละกลุ่มแนะนำตัวเองและเสนอบทร้อยกรองที่เตรียมมาหนึ่งบทให้กับชั้นเรียนเพื่อให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้และรู้จักบทร้อยกรองหลายรูปแบบ
สวัสดีค่ะ ร้อยกองของฝากจากกลุ่มที่หนึ่งเพื่อนรักนักล่าฝัน ที่นำมาฝากเพื่อนๆทุกคนกันในวันนี้ มีดังนี้ค่ะ ความสัตย์สุจริตทั้งไตรทวารเป็นหลักเป็นประธานที่ตั้งจากกอบกิจสัพยาการย่อมสุขสวัสดิ์แห่เป็นประโยชน์แก่ตนทั้งผู้อื่นควรแสวงค่ะสำหรับรูปแบบคำประพันธ์เป็นโครงสี่สุภาพค่ะ ซึ่งแต่งโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระจักรพรรดิพงศ์ค่ะ
ขั้นที่สองขั้นดำเนินการสอนเป็นกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อกระตุ้นการคิดด้วยการใช้คำถามหมวกความคิดหกใบโดยเน้นผู้เรียนมีบทบาทและมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้มากที่สุดโดยเปิดบทร้อยกรองให้ทุกกลุ่มฟังเพื่อให้อ่านออกเสียงพร้อมกันหนึ่งรอบ
เป็นเรื่องน่ากังวล ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่คิด
และร่วมกันตั้งคำถามและตอบคำถามครูผู้สอนจะเป็นผู้ออกแบบกรอบความคิดด้วยการใช้คำถามตามสีของหมวกจำเป็นต้องมีการร่วมกันวิเคราะห์เพื่อให้ได้คำถามคำตอบที่มีความหลากหลายโดยใช้ใบกิจกรรมสำหรับการอ่านวิเคราะห์บทร้อยกรองแจกให้กับนักเรียนกลุ่มละหนึ่งชุดโดยตอบคำถามจากกรอบคำถามหมวกความคิดหกใบ ขั้นที่สาม ขั้นสรุป เป็นการสรุปผลการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมกันสรุปความรู้หรือสรุปสาระสำคัญของบทเรียน โดยครูผู้สอนจะทำการสุ่มเลือกนักเรียน หนึ่งถึงสอง กลุ่มออกมานำเสนอผลงานการอ่านวิเคราะห์บทร้อยกรอง
ประหยัดในวันนี้จะส่งผลดีในวันหน้านะคะ
ให้นักเรียนกลุ่มอื่นๆมีส่วนร่วมในการเสนอข้อมูลการวิเคราะห์เพิ่มเติม ครูผู้สอนต้องสนับสนุนความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ของนักเรียน และเชื่อมโยงให้เห็นว่าการวิเคราะห์สาระทุกครั้งจะทำให้นักเรียนมีความคิดที่เป็นระบบ ควรนำการใช้คำถามหมวกความคิดหกใบไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะจะสามารถทำให้นักเรียนรู้จักการคิด วิเคราะห์ที่จะก่อให้เกิดเป็นนิสัยติดตัวนักเรียนตลอดไป ขั้นที่สี่ ขั้นประเมินผล ควรใช้วิธีการที่หลากหลาย เพื่อประเมินสิ่งที่ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการจัดกิจกรรม โดยประเมินจากการสรุป การบันทึกผลงานที่ออกมา โดยอาจเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอก เช่น ผู้ปกครอง เพื่อน นักเรียน หรือชุมชนมีส่วนร่วมด้วยก็ได้
ค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยการใช้เทคนิคคำถามหมวกความคิดหกใบนี้นะคะ ดิฉันอยากจะฝากไปถึงเพื่อนคุณครูอาจารย์ผู้สนใจว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการนำรูปแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยการใช้คำถามหมวกความคิดหกใบไปใช้ อยู่ที่การใช้คำถามนะคะซึ่งคุณครูจะต้องศึกษากรอบแนวคิดของคำถามของหมวกแต่ละสีเนี่ยให้ชัดเจนนะคะฝึกใช้คำถามให้คล่อง เพราะเมื่อที่คุณครูตั้งคำถามและฝึกใช้คำถามจนคล่องก็จะนำไปสู่การที่คุณครูออกแบบกิจกรรม ตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นผู้เรียนออกมาได้อย่างชัดเจนด้วยเพราะเทคนิคของการตั้งคำถามให้มีสีสัน กระตุ้นให้ผู้เรียนคิดออกมาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะในเรื่องของการใช้หมวกแต่ละสีและที่จะฝากอีกเรื่องก็คือการใช้หมวกเนี่ยค่ะเราใช้ได้ทั้งเป็นชุดหรือจะแยกใช้เป็น หนึ่งใบสองใบสามใบก็ได้แต่ข้อสำคัญก็คือจะต้องใช้ทีละใบนะคะเมื่อคิดในแต่ละใบนี่ครอบคลุมก็จะเริ่มใบต่อๆไปจนกระทั่งการคิดครั้งนั้นเป็นที่พึงพอใจหรือเป็นคำตอบที่ต้องการทางออกได้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการสรุปผลการคิดได้ซึ่งในส่วนเหล่านี้ถ้าคุณครูฝึกใช้คำถามได้คล่องแคล่วก็จะทำให้คุณครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่กระตุ้นการคิดของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวค่ะ
สรุปก็คือการเรียนรู้ด้วยการใช้คำถามหมวกความคิดหกใบ เป็นการจัดการเรียนรู้เพื่อกระตุ้นการคิดด้วยการใช้คำถาม ซึ่งสามารถออกแบบกรอบความคิดด้วยการใช้คำถามตามสีของหมวกแต่ละใบ โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ที่จะคิดอย่างมีเหตุและผล ซึ่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี
ค่ะ เราได้ชมวิดีทัศน์กันไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามารู้จักกับเจ้าของโครงการวิจัยการจัดการเรียนรู้ โดยใช้คำถามหมวกความคิดหกใบ ท่านคุณครูกมลวรรณสุวรรณ และท่านผู้อำนวยการโรงเรียนประเหรียญพดุงศิษย์ ท่านผู้อำนวยการสุรศักดิ์ยี่หลักค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คราวนี้เราคงต้องมาเริ่มที่คุณครูกมลวรรณสุวรรณก่อนนะคะ ค่ะ คุณครูมีแนวความคิดอย่างไรคะในการที่ทำโครงการวิจัยชิ้นนี้ค่ะ
เอ่อดิฉันเริ่มสนใจศึกษาเทคนิคการจัดการเรียนการสอนที่เน้นการพัฒนากระบวนการคิด
ค่ะ
โดยเฉพาะเทคนิคหมวกความคิดหกใบเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทั้งนี้เพื่อตอบคำถามกับตัวเองว่าครูควรจัดการเรียนการสอนอย่างไรที่จะให้ผู้เรียนคิดเป็น ดังนั้นเมื่อมีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการวิจัยกับสกสในครั้งนี้ ยิ่งเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตัวดิฉันในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นการพัฒนาทักษะกระบวนการคิด โดยเฉพาะเทคนิคการใช้คำถามหมวกความคิดหกใบมากยิ่งขึ้น ซึ่งได้พบว่า เทคนิคการใช้คำถามหมวกความคิดหกใบได้ช่วยให้ผู้เรียนมีการคิดที่เป็นระบบมากขึ้น
ค่ะ
อีกทั้ง ทำให้ผู้เรียนกล้าตอบคำถามไม่อ้ำอึ้งลังเล รวม ทั้งแสดงออกถึงการคิดที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ
ค่ะ อย่างนี้แล้วเราคงต้องขอให้คุณครูช่วยอธิบายถึงรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะคะ เช่น หลักการหรือว่าขั้นตอนทั้งทางทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติค่ะ
เอ่อค่ะในโครงการวิจัยชิ้นนี้เอ่อเป็นการนำแนวคิดทฤษฎีหมวกความคิดหกใบของดรเอ็ดเวิร์ด เดโบโนเอ่อเข้ามาใช้ซึ่งเอ่อได้ใช้หมวกหกสีเป็นตัวกำหนดมุมมองหรือทิศทางของการคิด ซึ่งคุณครูผู้จัดการเรียนการสอนจะต้องศึกษาทำความเข้าใจแนวคิดทฤษฎีนี้ให้ชัดเจน ฝึกการใช้คำถามให้คล่องตามสีของหมวกให้ครอบคลุม แล้วก็ไปศึกษาในเรื่องของเนื้อหาหลักสูตร เอ่อเพื่อที่จะนำมาออกแบบการจัดการเรียนรู้ เขียนแผนการจัดการเรียนรู้
ค่ะ
รวมทั้งสร้างสื่อและสร้างเครื่องมือวัดผลประเมินผล นี่คือขั้นเตรียมนะคะ เมื่อถึงขั้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราระบุไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ก็จะเริ่มตั้งแต่ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนที่เราจะต้องกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจที่จะเรียนรู้ ในขั้นดำเนินการสอนก็จะฝึกให้ผู้เรียนได้ใช้คำถาม เชื่อมโยงไปถึงการคิดกับเนื้อหาสาระในเรื่องนั้นๆโดยจะใช้กระบวนการกลุ่ม
ค่ะ
นักเรียนในแต่ละกลุ่มก็จะแสดงบทบาท ของการคิดตามสีของหมวก โดยหนึ่งแต่ละคนจะเป็นเจ้าของหมวกความคิดคนละสี เมื่อเปิดประเด็นการคิดขึ้นมา ทุกคนก็จะคิดไปในทิศทางเดียวกัน ลักษณะการคิดเช่นนี้เรียกว่าเป็นการคิดแนวคู่ขนาน ซึ่งซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนคิดอย่างเป็นระบบ แล้วเมื่อกลุ่มพอใจก็จะนำเสนอออกมาเป็นผลงาน ขั้นที่สามคือขั้นสรุป ดิฉันจะให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการสรุปความรู้ความคิดของตัวเองในการเรียนในชั่วโมงนั้นๆออกมา และก็มักจะย้ำให้เขา ได้ตระหนักว่าถ้าเขาฝึกการคิดเช่นนี้บ่อยๆจะทำให้เขาคิดคล่องคิดได้รอบคอบและนำไปสู่มีลักษณะนิสัยทางการคิดในชีวิตจริงของเขาด้วยขั้นสุดท้ายเป็นขั้นประเมินผลก็จะใช้วิธีการที่หลากหลาย ทั้งในเรื่องของการสังเกตพฤติกรรมในเรื่องของการตรวจผลงานและในเรื่องของการทดสอบซึ่งจะให้ผู้เรียนเพื่อนและก็ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการประเมินด้วยค่ะ
ค่ะท่านผู้อำนวยการคะในบทบาทของผู้บริหารท่านผู้อำนวยการมีแนวความคิดอย่างไรในการที่จะช่วยสนับสนุนและส่งเสริมในการจัดกระบวนการการเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ
โรงเรียนได้ให้ความสำคัญของเรื่องนี้เป็นอันมาก เนื่องจากโรงเรียนได้รับการประเมินจากสมศถึงสองครั้ง ในรอบแรกเรามีปัญหาในเรื่องของการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ แล้วรอบที่สองก็เช่นกันนะครับ ซึ่งผลการประเมินอยู่ในระดับพอใช้ เพราะฉะนั้นเราได้เห็นความสำคัญตรงนี้เราคือเรามาจัดการความรู้กันใหม่ ก็คือใช้เกมเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องแรกที่โรงเรียนสนับสนุนก็คือในเรื่องของสื่อเทคโนโลยี เรื่องที่สองที่โรงเรียนดำเนินการอยู่ก็คือในเรื่องของ สื่อ เรื่องที่สามก็คือกระบวนการ เรื่องสี่เรื่องของคน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเราพัฒนาคนเพื่อที่เข้าสู่รูปแบบในเรื่องของการจัดการความรู้ในเรื่องของกระบวนการการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ เพราะว่าเรื่องเหล่านี้ถ้าสมมติว่าเราพัฒนาเด็กให้มีความตระหนักในเรื่องของการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์แล้ว เด็กจะคิดเป็นแก้ปัญหาเป็นในโอกาสต่อไป
ค่ะแล้วคุณครูล่ะคะ มีอะไรที่จะฝากเพิ่มเติมไปถึงเพื่อนครูที่จะได้นำเอาส่วนของการจัดการเรียนรู้แบบนี้ไปใช้ประโยชน์บ้างคะ
ค่ะดิฉันคงขอเพิ่มเติมว่ารูปแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้คำถามหมวดความคิดหกใบนี้นะคะเป็นรูปแบบการสอนที่เน้นกระบวนการไม่ได้เป็นการสอนที่มุ่งเน้นไปที่สาระความรู้
ค่ะ
มากๆเพราะรูปแบบการสอนนี้จะมีจุดมุ่งหมายเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีการคิดที่เป็นกระบวนการที่เป็นระบบ ในขณะเดียวกันก็ฝึกให้มีการคิดไปในทิศทางเดียวกันและสื่อสารความคิดของตัวเองออกมาด้วยการพูดและการเขียนที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นคุณครูทุกท่านสามารถที่จะ นำไปปรับใช้ ในการจัดการเรียนการสอนของตนเองได้ในทุกระดับการศึกษา ดิฉันคิดว่าณขณะนี้สังคมเราต้องการคนที่คิดเก่งหรือคิดเป็นมากขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วคุณครูล่ะคะ ในส่วนของนักเรียนเมื่อคุณครูได้จัดการเรียนรู้แบบนี้แล้วนักเรียนเกิดอะไรขึ้นมาบ้างเขาสนใจไหมคะ
สนใจมากค่ะในในความเป็นจริงเนี่ยห้องเรียนภาษาไทยจะเป็นห้องเรียนที่ค่อนข้างที่จะเป็นห้องเรียนเนื้อหา แต่โดยธรรมชาติของวิชาภาษาไทยเป็นวิชาของการสื่อสารเพราะฉะนั้นในเรื่องของการคิดเนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญเราจะเจอบรรยากาศของห้องเรียนเดิมๆที่เมื่อเราป้อนคำถามไปแล้วมันไม่มีคำตอบกลับมา
ค่ะ
เอ่อเราเราถึงได้ทราบว่าเขาไม่มีกรอบหรือทิศทางในการคิดเพราะฉะนั้นเมื่อเรานำเทคนิคการใช้คำถามหมวกความคิดหกใบเข้าไป ให้เขาได้เรียนรู้ เราพบว่า เขาเกิดความมั่นใจในในในการคิดแล้วก็มีกรอบมีทิศทางในการคิดที่สำคัญมากที่สุดก็คือเอ่อการใช้เวลาในการคิดเรื่องหนึ่งหนึ่งเอ่อโดยการที่จะต้องหาทางออกหรือแสดงความคิดเห็นร่วมกันเนี่ยมันเร็วขึ้นความขัดแย้งลดลงเพราะลักษณะของการใช้หมวกจะทำให้การคิดเป็นไปในแนวคู่ขนานเช่นขณะนี้เรากำลังคิดด้วยหมวกสีเหลืองนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมองหาแต่จุดดีของสิ่งที่กำลังจะคิดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความขัดแย้งหรือการโต้แย้งอย่างเอ่ออย่างในทางตรงข้ามนี้จะไม่มีเพราะฉะนั้นถ้ามีความคิดโต้แย้งทุกคนก็จะรอหมวกสีดำที่จะคิดหาปัญหาหรือคิดถึงสิ่งที่คิดว่าน่าจะแก้ไขปรับปรุงเนี่ยไปพร้อมๆกันเพราะนี่คือจุดที่มองเห็นว่านอกจากทำให้ผู้เรียนคิดได้อย่างเป็นระบบ
ค่ะ
มีทิศทางแล้วตัวผู้เรียนเองก็ได้เรียนรู้มารยาทและวัฒนธรรมในการที่จะแสดงความคิดเห็นร่วมกันด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่ได้ฟังอาจารย์พูดถึงเรื่องของหมวกอย่างเดียวนะคะเราเปลี่ยนจากหมวกเป็นอย่างอื่นบ้างได้ไหมคะ
ในทฤษฎีหมวกของที่เรานำมาใช้เป็นของดรเอ็ดเวิร์ด เดอโบโนเพราะฉะนั้นในความคิดส่วนตัวเนี้ยหมวกมันสัมพันธ์กับการคิด
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่ที่ที่ทำไมเอ็ดเวิร์ด เดอโบโนจึงใช้หมวกมาเป็นเป็นตัวกรอบหรือหรือหรือกำหนดการคิดเนี่ยนะคะใช้สีเนี่ยเพื่อให้สัมพันธ์กันเนี่ยเพราะเขามองว่าสิ่งเหล่านี้มันสัมพันธ์กับการคิดอาจารย์ลองมองว่าถ้าอาจารย์เปลี่ยนเป็นเสื้อเสื้อหกสีหรือหรือเอ่ออะไรนะคะแก้วน้ำหกใบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สัมพันธ์กับสิ่งที่คิดเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าโดยโดยธรรมชาติแล้วเราต้องให้เกียรติแนวคิดทฤษฎีแต่ถ้าในเชิงของการประยุกต์ใช้ก็น่าจะต้องอ้างถึงว่าเราปรับแนวคิดนี้มาจากทฤษฎีหมวกความคิดหกใบของเอ็ดเวิร์ด
ค่ะ ค่ะ
เดอโบโนค่ะ
ค่ะเท่าที่ได้รับทราบข้อมูลจากคุณครูกมลวรรณนะคะแล้วก็จากแนวความคิดของท่านผู้อำนวยการสุรศักดิ์ยี่หลักนะคะ คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนครูในการที่จะนำเอาความรู้ในการจัดการเรียนรู้แบบนี้ไปใช้อีกสักครู่หนึ่งเราจะได้ไปชมพร้อมๆกันค่ะว่านักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เขามีความรู้สึกกันอย่างไรบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ดิฉันนางสาวคณิษฐาหลงขาว นักเรียนชั้นม สามทับหนึ่ง โรงเรียนประเหลียนประดุงศิษย์ จากการที่ดิฉันได้เรียนภาษาไทย และได้เรียนเทคนิคการใช้คำถามหมวกความคิดหกใบ ดิฉันรู้สึกว่าการคิดของดิฉันเปลี่ยนไป ดิฉันสามารถคิดได้มากขึ้น ความคิดของดิฉันเป็นระบบระเบียบมากขึ้น แต่ก่อนดิฉันไม่เคยรู้เลยว่า หมวกความคิดหกใบคืออะไร และหมวกความคิดหกใบนี้มีความสำคัญกับการคิดของเราอย่างไร และเมื่อดิฉันได้เรียนเรื่องนี้อย่างจริงจังและได้ฝึกใช้หมวกหกใบนี้ ดิฉันจึงได้รู้ว่าหมวกหกใบนี้มีความสำคัญกับการคิดของเรามาก
ค่ะสำหรับเทคนิคการใช้คำถามด้วยหมวกความคิดหกใบนะคะตอนแรกๆที่อาจารย์ท่านให้ไปหาข้อมูลมาก็ไม่รู้เรื่องเลยค่ะว่าหมวกความคิดหกใบเนี่ยมันคืออะไรแต่เพราะว่า ได้ข้อมูลมาแล้วพอเรามาอ่านเนื้อหาอีกครั้งหนึ่งมันก็งงอะค่ะว่า หมวกความคิดหกใบเนี่ยมันคืออะไรพอว่าเราได้มาเรียนเรื่องนี้อย่างจริงจังก็เลยทำให้รู้ว่าหมวกความคิดหกใบมันคือการใช้คำถามมันการคือการคิดวิเคราะห์ ที่มีขั้นตอนเวลาที่อาจารย์ท่านให้ข้อมูลมาเพื่อที่จะคิดวิเคราะห์ข้อมูลนั้นคำตอบที่ได้มาก็จะมีระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสริธรรอดเข็ม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งโรงเรียนประเหลียงพดุงศิษย์ค่ะสำหรับความรู้สึกที่มีต่อการเรียนเกี่ยวกับการตั้งคำถามโดยใช้เทคนิคหมวกหกใบนะคะ ก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจมากค่ะ ที่ได้มีโอกาสเรียนเรื่องนี้ เพราะโรงเรียนที่ใช้เรื่องนี้ในการสอนก็มีน้อยมากค่ะ และอีกอย่างหนึ่ง แต่ก่อนเนี่ยสมาชิกในกลุ่มมีความคิดที่แตกต่างกันค่ะ มีความขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลา และกว่าที่จะได้ความคิดเป็นไปในทางเดียวกันเนี่ยก็ต้องใช้เวลามากค่ะ แต่พอได้มาเรียนเกี่ยวกับการตั้งคำถามโดยใช้เทคนิคหมวกหกใบ ความคิดก็เปลี่ยนไปค่ะทำให้คิดได้หลากหลายรูปแบบ คิดได้เพิ่มมากขึ้น คิดอย่างเป็นระบบระเบียบเป็นขั้นตอน และยังคิดได้เร็วได้อีกด้วยค่ะ